ร้อนฉ่าไฟลุกเลยอะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดีเจแมนพัฒนพลไปออกรายการแฉ
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ตัวเองถูกดำเนินคดี Forex อยู่ในคุก1 ปี 7 เดือน ระหว่างนั้นมีดาราดังคนหนึ่งติดต่อมาแล้วก็อ้างว่ามีแบ็คใหญ่หนุนหลัง
ครับ
จะมาช่วยวิ่งคดีให้แต่เรียกเงินดีเจแมนกับคุณใบเตยคนละ7 ล้าน
โอ้โห
รวม14 ล้านบาท
มดดำฟังยังตกใจอ่ะ
ค่ะดีเจแมนก็ตกใจแล้วก็ช้ำใจว่าเอ๊ะคนรู้จักกันทำไมทำแบบนี้นะคะอ้าวดีเจแมนพัฒนพลมินทขินก็มาออกรายการแฉแล้วก็เปิดใจว่าระหว่างที่ตัวเองกับคุณใบเตยถูกดำเนินคดี
ครับ
Forex 3D อยู่เนี่ยนะคะสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนในวงการเดียวกันโทรมาบอกว่าจะพาไปหาผู้ใหญ่ซึ่งผู้ใหญ่สองท่านนี้ตอนนั้นใหญ่มากมากกว่านักการเมืองอีก
ครับ
และบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะท่านนั่งอยู่ข้างๆเลยเพราะทำงานด้วยกันก่อนที่อดีตดารานักแสดงรายนั้นจะเรียกเงินคนละ7 ล้านบาทรวมทั้งสิ้น14 ล้านแลกกับการทำให้หลุดคดีซึ่งดีเจแมนบอกว่าตอนนั้นยอมรับเลยค่ะปวดใจมากเพราะตัวเองกับคุณใบเตยเนี่ยหมดตัวแล้วและนอกจากดาราคนนี้จะไม่ได้ช่วยเหลือแล้วยังจะมารีดไถเงินเพื่อตบทรัพย์อีกนะคะ
ที่มันเจ็บปวดกันนั้นเนี่ยมันคือคนในวงการเดียวกับเรา แล้วมันก็ยังมาเรียกร้องเราอุ้ยถ้าพี่ไม่ให้ผมกับใบเตยคนละ7 ล้านเนี่ย
คนละ7 ล้าน
โอ้โหคนละ7 ล้าน
พี่ไม่รอดแน่พี่เอาชื่อผมเนี่ยเขียนไว้ได้เลยผมจะไปเยี่ยมพี่ผมอยู่กับท่าน
โอเค
พูดอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นเราไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่
ก็คือเอาง่ายๆ คือณตอนนั้นเขามาเรียกน้อง7ล้าน
ครับ
2คน14ล้าน ไม่ใช่2คน7ล้าน
คนละ
คนละ 7 ล้าน
คนละ 7 ล้านแล้วเดี๋ยวจะหลุดได้
บอกว่ารู้จักคนนั้นคนนี้ บอกว่าไม่งั้นไม่รอดแน่เพราะมันรู้จักมากที่สุดรู้จักลึกรู้จักท่านนู้นท่านนี้
เส้นใหญ่ว่างั้น
ที่พูดเนี่ยวันนี้
ท่านที่ว่านี่ดีเจแมนบอกเลยใหญ่กว่านักการเมืองอีกสองท่านที่ว่าเนี่ยฮะ
แล้วก็ ตอนมาอ้างนี่บอกว่านี่นั่งอยู่ข้างๆท่านเลยให้ดูว่าเหมือนทำงานอยู่ด้วยกันสนิทสนมอะไรแบบนี้
นี่ก็มดดำก็พยายามจะถามต่อนะอะไรยังไงแต่ก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดีเจแมนก็ทิ้งบอมเหมือนกันบอกว่าก็คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้แหละค้นที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ลักษณะเดียวกันเลยทีนี้พอพูดในรายการแฉไปคุณผู้ชมฮะโอ้โหสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันมีการกันไปคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าต่างๆนานาเอาของเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคุณผู้ชมครับล่าสุดครับฟิล์ม
โอ ย ค่ะ
รัฐภูมิออกมายืนยันความบริสุทธิ์หลังโซเชียลเนี่ยพุ่งเป้ามาที่ตนเองนะครับ ฟิล์มเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านทางข่าวสดสังคมออนไลน์บอกแบบนี้เห็นข่าวแล้วครับก็งงเหมือนกันผมมีแต่ความหวังดีเราก็บริสุทธิ์ใจกับครอบครัวของเขาเราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแน่นอนแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแต่เรื่องที่เขาจะออกมาพูดอะไรก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทีมกฎหมายก็แล้วกัน ก่อนที่จะปิดท้ายบอกว่าผมอาจจะหวังดีกับคนอื่นมากเกินไปเป็นห่วงคนอื่นมาก เป็นห่วงคนอื่นมากเกินไปยืนยันผมไม่ใช่คนแบบนั้นทุกอย่างผมมีหลักฐานหมด
ทีนี้พอคุณฟิล์ม
ครับ
ออกมาชี้แจงแบบนี้เนี่ยปรากฏต่อมาดีเจแมนก็เลยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทันทีนะคะบอกว่าใครเลือกเส้นทางไหนก็ต้องได้ตามที่เขาเลือกอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่มีหลักฐานผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริงเร็วๆนี้แน่นอน
ครับ ครับ
และขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะส่วนคุณใบเตยเองก็เตรียมเปิดใจเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทนายความก็ส่งข้อมูลมาบ้างแล้วอาจจะเขาบอกว่าเดี๋ยวยังไงขอคุยกันในบ้านก่อน
ครับ วันนี้เท่าที่ฟังดีเจแมนนะให้สัมภาษณ์ดีเจแมนบอกว่าผมก็มีหลักฐานเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญวันนี้รอดูแล้วกันเพราะวันนี้คุณใบเตยจะบอกรายการแฉกับมดดำนะฮะคืนนี้นะรอติดตามใบเตยได้นะครับว่าใบเตยจะพูดอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเอาแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมตำรวจว่ายังไงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวดีเจแมนและก็ใบเตยมาให้ปากคำทำให้สำนวนคดี มันอยู่ในความชัดเจนเพราะว่าทั้งจริงๆก็ต้องให้พูดความจริงก็คือดีเจแมนบอกดีเจแมนเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานหมดเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งดูจากพฤติกรรมพบว่าเป็นแผนประทุษกรรมแบบเดิมๆในลักษณะพยายามฉ้อโกงเนื่องจากความผิดยังไม่สำเร็จดังนั้นหากพบผู้เสียหายเพิ่มก็จะทำให้พนักงานสอบสวนนำพฤติกรรมดังกล่าวชี้ให้ศาลเห็นว่าตัวผู้ถูกกล่าวหามีพฤติกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่องจนเป็นปกติธุระนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ้าวทีนี้ก็ต้องดูว่า
ครับ
บิ๊กที่ว่าเนี่ยที่มีการมากล่าวอ้างเนี่ยเป็นใครยังไงด้วยเจ้าตัวรู้หรือยังมีคนไปอ้างชื่อแบบนี้เดี๋ยวจะเสียหายด้วยหรือเปล่านี่นะคะ
นี่ฮะเอารอดูแล้วกันเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
น้องของใบเตยเนี่ยก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับ
น้องลุกส์นะ
น้องลุกเนี่ยบอกเลยฮะบอกว่ายังไงลุกบอกว่าวันนี้พี่ใบเตยจะเปิดใจในรายการแฉ
ค่ะ
เอารอติดตามได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็เดี๋ยวคงจะต้องติดตามกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะคะสำหรับวงการบันเทิงนะพี่หนุ่มนะถูกไหมเพราะว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่มีการพูดมาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นตัวจี๊ดในวงการบันเทิงเลยอ่ะอ้าวหมายถึงใครยังไงนะคะ
อ่ะ ครับ ใช่ครับ ครับ เอาแต่วันนี้คุณผู้ชมครับถ้าเรานะมีภาพนะย้อนกลับไปการให้สัมภาษณ์ของดีเจแมนเมื่อวานนี้ในรายการแฉนะครับคุณผู้ชมครับคือจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าใครดูใครฟังนะมดดำเนี่ยถามเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นคำถามที่มดดำบอกเลยว่าเอ๊ะถามจริงๆเหอะมีใครมาวิ่งเต้นหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งดีเจแมนพูดเลยแต่ทางมดดำกับพิธีกรเนี่ยบอกเลยบอกว่า
ค่ะ
อย่าลงลึกรายละเอียดแต่ทีนี้โซเชียลก็ตอนนี้ลงลึกไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ทีนี้เอาอย่างนี้เราก็เตือนนะพี่หนุ่มทุกท่านด้วยนะคะว่าเราก็จะไปคอมเมนต์อะไรจะไปแชร์จะไปแสดงความเห็นอะไรอันนี้ก็ต้อง
ครับ ครับ
ระมัดระวังด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีประเด็นฟ้องร้องกันขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้าไงเนาะพวกเราก็เอาติดตามข่าวกันแบบรอบด้านแล้วก็อย่าเพิ่งไปฟันธงรอดูหลักฐานอย่างเดียวตอนนี้
นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News